สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็มาอยู่กับช่อง MaoPlaKhem ค่ะ ก็ วันนี้เราจะมารีวิวสกิน Dextra สกินใหม่นะคะ
I can cut the very chains of fate.
นี่นะคะสกิน ก็จะเป็นสกินที่ชื่อว่า Beast Gang White Tiger นะคะ สกิน Astro Aussie ก็ยังไม่ได้รีวิวเลย
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ไปเนี่ยเสียงภาษาไทย ผิดเลน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อัพ skill 2ก่อนเลยละกันนะ ส่งไปหนึ่งที
Home? I never had one.
ฮอย คิดว่าอยู่ในพุ่มไม้ปะ คิดเป็นฉันไม่มีหนึ่งเง่ไม่อยู่ หวัดดี
An album.
จ้า จ้าไป ให้ต้นเกมสู้อเลนไม่ไหวเด้อ วิ่ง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  สับสักทีได้ไหม offlane ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมในการเล่น เป็นอะไรที่แบบหวัดดีอเลน เอาไงจ้า เอายังไง เอายังไงเอาเลยเหรอ โอ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีเดี๋ยวใจเย็นๆอาจ้าอาจ้าเฮ้ยบึ้มบึ้มบึ้ม เอ้ยโอ้โห
From now on,
ยืน
life is mine.
รอเลย ฮ่าฮ่าไปแล้วจ้าปลาเรามาแล้ว งั้นก็ใส่เลยดิใส่เลยใส่เลยแค้นเหลือเกิน เยี่ยม
Attack
เข้าไปสับป้อมหน่อย เขาจะนี่ไงเก็บเลือดด้วยนี่แย่งให้หมด
กำลังไปช่วย
เขาจะ สับ วิแรงค่ะ แรงจริงว่าไม่ได้ อยู่ในนั้นน่ะนั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้วจ้าโดนมาเลยขอเลือดขอเลือดสักหน่อยขอบคุณ อย่ามาดักพุ่มฉัน ไม่เอาด้วยหรอก ไม่สู้หรอกสองคน ถ้ามีอันติจะสู้ สวัสดีอาเรน อาจะ อยู่ในพุ่มใช่ไหม ไม่รู้อะไม่เดินไป ไม่เก็บเลือดด้วย รอใช้อันติ เฮ้ย เฮ้ย ตีมาตีมา ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ขอดูดเลือดหน่อยโอ๊ย โอมาก้า ปล่อย skill จนหมด max เดินไปไหนไม่ได้ บัดดีอันเลน แจ๊ะสักทีหนึ่ง วิ่งไปแจ๊ะสักทีหนึ่ง แจ๊ะทีก็เจ็บอยู่นะ วิ่ง เป็นนักวิ่งมาราธอนแล้วเนี่ยวิ่ง วิ่ง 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 ซับ
From now on, your life is my life.
สลับจัดไป ย่า แจ๊ะโอ้โห ลงไปเลย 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 แต่เหมือนจะมีประเด็นใหญ่นั่นไง ละสายตาแป๊บเดียว หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า ใครสโคปยิงอยู่แถวนี้แหละคะ เปิดอันติไปดิคะ ก็สับแทงให้เพื่อนเลย ก็มาดิแทงให้ <laughs> มาเลยแทงให้อยู่ มาเลยจัดไป สับ ไปละ ฟิกเข้าป้อมไปแล้ว ไปกลางทุกคน อย่าทิ้งป้อมกลาง วิ่ง สับ สับ ขอเลือด ขอบคุณค่ะ
Who needs friends now?
แลกกันไปเลย แลกป้อมกันไปเลย ฮึบ นี่ นี่ ขอป้อมกลางเลยละกันนะ จ้า วิ่งเก็บเลือดเรียบลงมาสับ นั่นในหวัดดีบัตเตอร์ฟลายอย่ามายุ่งกับฉันขอว้าว <laughs> no แกร็ก รอด รอด เอ้ย อย่าทำเพื่อนเรา
So long.
โอ้ my god ดูดเบ้าไปอีกหนึ่ง โซนให้ <laughs> เล่นเป็น support เข้ามาดิ เปิดเข้าไปในป้อมเลย ป้อมยิงเลือดเด้งดึงดัง ซับ นี่แหละ เอ้ย จูเก่งเหลือเกิน จะ เอ้ย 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 สู้ให้ถึงที่สุด นั่นแหละ ตายไปด้วยกันนะอเลน แล้วก็ให้เพื่อนเราเก็บ โอ้ no เหลือป่า สองทีม สกอร์เท่ากันเดะ เรียบร้อย ป้อมกลาง ผิดเลน เผลอตัว กลับเลนและ ต้องดันคีบแล้วค่ะ
ศัตรูเลย ต้องการกำลังเสริม
จ้ะ
ป้องกัน carry เราด้วย ช่วยดู
ขอดันเลยละกันนะ โอ้โห เพื่อนไฟกันอยู่เราดัน จัดไป เพื่อนเราสู้ได้ ฉันเชื่อว่าอย่างนั้น ฉันดันมาถึงนี่แล้วนะ
ถอย
ก็ดันต่อไปเลยละกัน ออฟเลนเขาดันป้อมละค่ะ ไปละค่ะ
ถอย
ขอบัฟแดงสักหน่อยได้ปะ ต้องกลับแล้วแหละ เข้าหลังด้วย ดักหลัง ดักหลังด้วยค่ะ บุ้มบุ้ม หวัดดีนุ่งอลิส นุ่งอลิส ซับ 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 วิ่งตาม ซับ ตี ตี วิ่งไป นำไปเลย ขอเก็บนี้กัน หวัดดีบัตเตอร์ฟลาย ขอพุ่งเข้ามาเลยละกัน เด้งเลือดไปดี เด้งเลือดไปดี เด้งเลือดไปดีขอบคุณ โอ้โห สวยงาม น่ะ นั่นไง ฉันว่าแล้ว รออันติแล้วกัน รออันติไฟต่อเลย เฮ้ย โอ้ไม่มีอันติ โม โน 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 วัดดี โอ้ไม่มีใครตีเรา โอ้ยเสียอันติฟรี ขอร้อง ตีดากันเถอะ เอาไง ของเพื่อน ถอยนะ ถอยเนาะ ถอย ถอยเหอะ เพนไม่อยู่ ใจเย็นๆ เขาบอกให้ถอย วิ่งละ เด้งเลือด เด้งเลือดในบ้านนี่แหละ เอาเลยเหรอ อ๋อโลลีออง เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ ยังไม่ตาย เขายังไม่ตาย ซับ โลลีออง อเลนหวัดดี ใครดูดสวยมาก ฟีเดอร์ เพนตามไป เยี่ยม ตีดิ ตีดิ ว้าว ได้ MVP ด้วย มาแล้ว MVP Damage 27.8% ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย